อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ วันนี้เมจิมาพร้อมกับเชฟนิธิศค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราทำเมนูอะไรกันคะ
วันนี้จะทำเป็นแกงจืดครับ ง่ายมากครับ
แกงจืดโดยใช้
ฮ่าฮ่า ฮ่า
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับซีเล็คทูน่าใน
ใน
น้ำมันดอกทานตะวันครับ
โอ้โห เป็นไงคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ก่อนที่เชฟจะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสาระดีๆจากทางซีเล็คกันก่อนค่ะ
เพิ่มรสเข้ม เต็มรสชาติซีเล็คทูน่าอร่อยง่ายๆ ได้ทุกมื้อ
วันนี้ซีเล็คขอแนะนำซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ เนื่องจากน้ำมันดอกทานตะวัน อุดมไปด้วยน้ำมันและวิตามินอ ี น้ำมันที่ได้จากเมล็ดดอกทานตะวันจะมีกรดไลโนเลอิกสูง นอกจากนี้แล้วยังมีกรดไขมัน ซี แอล เอ ซึ่งคือกรดไขมันที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ มีประโยชน์ในการเร่งการเผาผลาญไขมันที่สะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมทั้งลดปริมาณการเกิดไขมันสะสมที่จะเกิดใหม่ขึ้นด้วย
ขอบคุณสาระดีๆจากทางซีเล็คค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ เมนูไข่น้ำกันเลยค่ะ
ไข่น้ำครับโอเค
ค่ะ
ส่วนผสมและเครื่องปรุง มีวุ้นเส้น ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำปลาดี พริกไทยป่น หอมใหญ่ กระเทียมเจียว น้ำสต๊อกไก่ กะหล่ำปลี ต้นหอม
อันนี้เราไปอะไรกันก่อนคะ
อ่าขั้นตอนแรกนะฮะ
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งน้ำสต๊อกไว้นะฮะ
อ๋อที่เรา
อ่าน้ำอ่า
เราตั้งน้ำสต๊อกกันไว้แล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
น้ำซุปนะฮะ โอเค เราก็ตีไข่อ่าฮะ
อันนี้เราแยกกัน
เราก็ตอกไข่ให้ ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
พริกไทยป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำเราเดือดแล้วนะฮะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว
ค่ะ
เราก็จะแบ่งไข่ลงไป
อยู่ไหน อันนั้นเราต้องคนไปด้วยเหรอคะ
อ่าคนลงไปด้วยฮะ พอแล้วแค่นี้นะฮะ
เอ้าไม่เราไม่ใส่ให้หมดไปเลย
ยังไม่หมดเราต้องมาเจียวกัน เราก็นำนำวุ้นเส้นลงไปในหม้อน้ำซุปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเกี่ยวกับปลาทูน่า
อ่า
นะฮะครึ่ง
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเหลือซีเล็คทูน่านะคะ
จะ ครับ
เอาไว้เจียว
โอเค แล้วก็หอม
ค่ะ
นะฮะ ใบหอมที่เราซอยไว้ อ่าใส่เลยนะฮะน้ำมันร้อนละ
เอาเลย
ไข่เจียวก็ง่ายอีกแล้วง่ายๆนะ
ค่ะเฮ้ย
แล้วก็ร่อนนิดนึง
ฮึ
โอเค
โห ถ้าหนูร่อนโชว์อ่ะร่วง ไข่ร่วง
เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาเทใส่ในเขียงบนเขียง โอเค
เฮ้อ ไข่เจียว
ไข่เจียวตอนนี้กำลังจะเป็นไข่
อันนี้
ไข่น้ำนะฮะ นะฮะ
อืม
หั่นเป็นเส้นนะครับ แล้วก็จะหอมเจียวไว้
ค่ะ
ใส่แล้วก็ขึ้นไล่เลยรับประทานได้เลย
อืม
โอเค
จุนเหนื่อยเออ แล้วเราใส่กระเทียมเจียวลงไปในใน
โอเคแล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียวเพิ่มความหอมเนี่ยเขาจะเป็นสองสีไข่เขาจะเป็นสองสีนะครับ
ค่ะ
อ่าสีเหลืองกับสีขาวสีขาวคือเราเราต้มลงไปช่วงแรกนะฮะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ แกงจืดไข่น้ำค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะคะ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คได้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดเครื่องครัวค่ะ ผลิตภัณฑ์สตาร์เวลค่ะ วันนี้เมจินะก็เชฟก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ วันนี้นะคะเมจิมาพร้อมกับเชฟนิธิศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้จะยำถั่วพลูครับ
ยำถั่วพลูเหรอ
ยำถั่วพลู อ่า
กับซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำแร่ค่ะ
ครับผมครับ
แท้แล้วน่ากินมากๆเลยนี่แค่ชื่อนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสาระดีๆจากทางซีเล็คกันก่อนค่ะ
เพิ่มรสเข้มเต็มรสชาติซีเล็คทูน่าอร่อยง่ายๆได้ทุกมื้อ
วันนี้ซีเล็คขอแนะนำซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำแร่ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีไขมันเลย คือไขมันเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และมีปริมาณเกลือที่ต่ำมาก พร้อมทั้งยังได้รับตาสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจ เป็นเครื่องการันตีอีกด้วยค่ะ คุณจึงมั่นใจได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะสาระดีๆจากทางซีเล็คนะคะ เอาละค่ะเชฟคะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่อะไรก่อนคะ
โอเคครับเราเริ่มที่ส่วนผสมเนื้อปลาทูน่าสเต็กน้ำมันพืช ผักชี ถั่วพู กะทิ น้ำปลา น้ำมะนาว หอมแดง น้ำตาลทราย หอมแดงเจียว เนื้อมะพร้าวฝอยคั่ว ถั่วลิสงคั่ว พริกขี้หนูแห้งทอดนะครับ น้ำพริกเผา ไข่ต้มผ่าซีก การลวกผักต่างๆนี้เราก็จะใช้น้ำเดือดๆนะฮะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ
ค่ะดูหน่อย
ผักสีเขียวก็จะเขียวนะใส่ลงไป
อันนี้เราต้มก่อน
อ่าเราต้ม
สักพักหนึ่งเนาะ
เราก็จะได้ถั่วพูที่เขียวนะฮะ เราก็มาแช่ในน้ำเย็นนะฮะ
อ่า
ในน้ำเย็น
อ่ายำอยู่
แช่น้ำเย็นไว้พักหนึ่งเราก็จะมาทำ
ค่ะ
น้ำยำนะฮะ
ค่ะ
ใส่พริกลงไปก่อนนะครับ ลงไปนะครับ
ที่บีบน้ำมะนาวเหรอคะ
มือฮะมือ
อ่าลอง
เนี่ยนี่เลยนะครับกระชอนใส่
อืม
เราทำสดๆอย่างนี้ได้รสชาติดีกว่า หอมแดง
ใส่ลงไปเลย
นะฮะใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย หวานนิดๆนะฮะน้ำปลาดีนะครับ
ค่ะ
โคนต้นผักชีเราไม่ใส่รากนะครับ อ่าแล้วก็จะซอยลงไปเลย เพิ่มความหอม
อืม
แล้วก็ใส่ลงไป
อ่า
อ่าคนเลยครับ น้ำพริกเผาใส่ไปเลย
ทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะคะ
น้ำแร่ครับ อันนี้เราต้องเอาน้ำออกนะครับเราก็ยีนิดนึงฮะโอเค
แซ่บ โอเค
พระเอกเราใส่ลงไปเรียบร้อยใช่ไหมครับใส่ถั่วพู ใส่ลงไปเลยนะฮะ ต่อไปก็จะมี ถั่วลิสงคั่วนะครับมะพร้าวนะฮะมะพร้าวคั่วก็ใส่ลงไปหอมเจียวเอาไว้โรยหน้าอีกนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ
ค่ะนี่เสร็จแล้ว
อ่าแล้วก็ นี่ประมาณนี้ก็รับประทานได้ประมาณ
อ่าค่ะค่อยๆใส
นะฮะอ่าค่อยๆใส่วาง
่ เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามนะครับ อือฮึ โอเคประมาณนี้ นะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะมียังมีไข่ต้มแต่งอีกนะฮะโอเคสุดท้ายคือกะทิ
อ่า
เมนูนี้ก็จะเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะฮะ
ถึง
เรียบร้อย
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ยำถั่วพูซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำแร่ค่ะมันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะคะก็เข้าไปที่ Facebook ค่ะอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะรับรองว่าคุณผู้ชมทำตามตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะขอบคุณค่ะชุดเครื่องครัวนะคะ Starwell ค่ะวันนี้นะคะเมจิกับเชฟนิธิศก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันศุกร์ค่ะทางช่องห้ากับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
พิซซ่าหน้าความรัก สลัดผักความคิดถึง เฟรนช์ฟรายความคำนึง ขอดินสอสีหน่อยได้ไหมครับผมจะเอามาระบายความในใจอะแค่คิดถึงเธอวันละครั้งเนี่ย มันก็กินเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อืมห่วงยางของใครไม่รู้ แต่ห่วงใยอะของพี่นะ เป็นแฟนผมไหมครับ
ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาไม่ชอบน้ำน้ำเขาชอบเนื้อเนื้อซีเล็คสลัด น้ำสลัดมีเนื้อ
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด ยำให้เสร็จในกระป๋อง
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลง ไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ลวงลึกกว่าทะเล
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ดแถมยำให้เสร็จเผ็ด ได้รสพอดี
อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ วันนี้นะคะเมจิมาพร้อมกับเชฟนิธิศค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เชฟจะเอ่อทำส้มตำผลไม้ครับ ส้มตำผลไม้ใส่เอ่อทูน่าครับ
อ๋อ โดยใช้อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ฮะฮะฮะซีเล็คทูน่าในน้ำเกลือครับ
อ๋อค่ะ งั้นเราไปฟังสาระดีๆจากทางซีเล็คกันก่อนค่ะ
เพิ่มรสเข้มเต็มรสชาติซีเล็คทูน่าอร่อยง่ายๆได้ทุกมื้อ
วันนี้ซีเล็คขอแนะนำซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำเกลือค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับคนที่ควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากไม่มีส่วนผสมของน้ำมันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารและที่สำคัญมีไขมันต่ำด้วยค่ะ ทั้งนี้ซีเล็คได้มีการควบคุมระดับของเกลือ คุณจึงมั่นใจได้ว่ารสชาติของทูน่าจะไม่มีรสเค็มจนเกินไป สำหรับเมนูอาหาร คุณสามารถนำซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำเกลือไปปรุงอาหารเมนูที่ไม่มัน เช่น ยำ พล่า ลาบ น้ำพริก น้ำยา ซุป เป็นต้นค่ะ ครั้งต่อไป จะเป็นผลิตภัณฑ์ใดนั้น อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ สาระดีๆจากทางซีเล็คนะคะ เชฟคะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่อะไรคะ
โอเคครับ เครื่องปรุงและส่วนผสมนะครับ ผลไม้รวมหั่นเป็นชิ้นพอคำนะฮะ กุ้งแห้ง น้ำปลาดี กระเทียมกรีบ น้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสงคั่ว พริกขี้หนู มะเขือเทศ น้ำมะนาว ถั่วฝักยาว น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก นะฮะ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
อ่า
นะครับ น้ำตาลปี๊บ ก็น้ำตาลทราย
ค่ะ
นะฮะ น้ำปลาประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะฮะ
สี่ช้อนโต๊ะ
ครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ
อ่ะค่ะ
น้ำมะขามเปียกนี่ก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับ
อืมค่ะ
บุบบุบพริกให้
ไม่ต้องไม่ต้องละเอียดมากป่ะคะ
ไม่ต้องละเอียดมากครับ ไม่ต้องละเอียดครับ กระเทียมนะฮะ
ค่ะ
ขาดไม่ได้ ครับ ใส่ลงไป ทีนี้น้ำมะนาวโอเค
เต็มที่เลยใหญ่มาก
โอเค ในขณะที่เรารอนะฮะคุณเมจิครับ
ค่ะ
เราชอบถั่วแล้วก็ใส่ถั่วลงไป กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งรีบใส่เลยเหรอ
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยนะฮะ
โอเค
ถั่วลิสงนะฮะ
ค่ะ
ใส่ลงไปเลย นะฮะครับใส่ไปหมดเลยทั้งกระป๋องนี้เลยซีเล็คนะครับ
เอาละค่ะแล้วก็ใส่ซีเล็คทูน่าสเต็กในน้ำเกลือลงไป
โอเคนะฮะ ที่เราได้
อุ้ยได้หลายรสชาติจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหม
นะฮะ ครับผม อันนี้ใส่ลงไปเลยนะครับ เชฟใส่ลงไป เราก็จะใส่เข้าไป
ค่ะ ซื้อดูไหน
นะครับ
เข้าใจว่าต้องมีครกนะคะไม่ต้อง <laughs> ผลไม้หนุนเละหมด
ไม่ต้องครับ อือฮึ แทมแทมแทม โรยนะครับ
ตรงกลางเลยใช่ไหมคะอ่า
ตรงกลางเลย
ค่ะ
โรยลงไป เดี๋ยวยังมีสตรอเบอรี่ให้เขาแต่งไป ว้า เรียบร้อยครับคุณเมจิครับ
เสร็จแล้วค่ะส้มตำผลไม้ค่ะซีเล็คทูน่าในน้ำเกลือนะโอ้โหจะบอกว่ารสชาติ
จัดจ้านครับ
จัดจ้านมากแล้วก็มันจะมันๆนะคะตรงที่มีซีเล็คทูน่านี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะคะคุณผู้ชมคะไปที่นี่เลยค่ะ Facebook ค่ะอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะรับรองว่าเหมือนกันเป๊ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะชุดเครื่องครัวค่ะผลิตภัณฑ์ Star Well ค่ะวันนี้เมจิและก็เชฟนิธิก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
พิซซ่าหน้าความรัก สลัดผักความคิดถึง เฟรนช์ฟรายความคำนึง ขอดินสอสีหน่อยได้ไหมครับผมจะเอามาระบายความในใจอะแค่คิดถึงเธอวันละครั้งเนี่ย มันก็กินเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อืมห่วงยางของใครไม่รู้ แต่ห่วงใยอะของพี่นะ เป็นแฟนผมไหมครับ
ผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่ชอบน้ำน้ำเขาชอบเนื้อเนื้อซีเล็คสลัด น้ำสลัดมีเนื้อ
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด ยำให้เสร็จในกระป๋อง
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด แถมยำให้เสร็จ เผ็ด ได้รสพอดี
อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ พบกับเมจิและก็เชฟนิธิศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเมจิครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
ครับวันนี้เชฟขอแนะนำเมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือซีเล็คทูน่าปรุงรสสูตรน้ำพริกผัดนะ
โอ้โห จะอร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปฟังสาระดีๆจากทางซีเล็คกันก่อนค่ะ
เพิ่มรสเข้มเต็มรสชาติซีเล็คทูน่าปรุงรสสูตรน้ำพริกผัด อร่อยง่ายๆได้ทุกมื้อ
เนื่องจากคนไทยมีพฤติกรรมที่ชอบรับประทานน้ำพริกผักจิ้มจนกลายเป็นอาหารประจำ แต่การรับประทานน้ำพริกกับผักจิ้มจะได้แต่วิตามินจากผักเท่านั้น ดังนั้นทูน่าปรุงรสสูตรน้ำพริกผัดจึงออกมาเพื่อเพิ่มประโยชน์ของการรับประทานน้ำพริก เพราะนอกจากจะได้ประโยชน์จากผักแล้วยังได้โปรตีนจากปลาทูน่าด้วยส่วนผ